ก่อนเหมือนแอนก็ได้นะทุกคนดูเนื้อครีมเขานะ ว้า โอ้โหดูคนดู สวย
กันได้นะคะทุกคนจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้ก็ใช้แล้วชอบอีกแล้วนะสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแอนอีกแล้วนะคะและวันนี้เนี่ยมาแนะนำกันแดดตัวใหม่ของเจ้า L'Oreal ตัวนี้เลยนะคะทุกคนขออนุญาตอ่านนะคะเขาก็คือ UV Defender นะ UV Serum Protector นะคะเป็นสูตร Matte and Fresh นะคะทุกคน SPF 50บวก PA บวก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 นะคะทุกคนจริงๆรุ่นนี้เนี่ยเขามีด้วยกัน 4 สูตรนะคะแต่ว่าแอนเลือกสูตรสีเขียวมาใช้นะคะเพราะว่าสูตรนี้เนี่ยเขาเหมาะกับคนผิวแพ้ง่ายผิวมันผิวผสมนะคะแล้วก็เขาควบคุมความมันระหว่างวันด้วยนะคะทุกคนทางแบรนด์นะคะเขาเคลมมาว่าหากใช้เป็นประจำ 6 เดือนนะเขาจะช่วยปรับผิวหน้าของเราให้สว่างกระจ่างใสนะพวกฝ้ากระจุดด่างดำก็ลดลงด้วยนะคะเขาให้ความชุ่มชื่นกับผิวหน้าได้ดีด้วยนะคะทุกคนเราจะมาเทสครีมกันแดดนะลงไปที่หลังมือให้เพื่อนๆดูนะคะว่าจะเป็นอย่างไรเนาะหากถ้าใครอยากลองใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นไซส์จิ๋วก่อนนะคะให้วิ่งไปเซเว่นนะคะทุกคนให้ซื้อตัว test มาลองก่อนนะเผื่อใครแบบว่าผิวแพ้ผิวอะไรอย่างเงี้ยกลัวแบบไม่เข้ากับหน้านะคะทุกคนก็ ไปซื้อตัว test มาลองใช้ก่อนเหมือนแอนก็ได้นะทุกคนดูเนื้อครีมเขานะนี่เนื้อครีมเขาจะเป็นสีแบบนี้นะคะเป็นเนื้อเซรั่มดูดิเกลี่ยง่ายนะทุกคนให้ดูใกล้ๆนะแล้วก็เขาจะให้ความเงานะคะให้ความเงากับผิวหน้าของเรานะเดี๋ยวเราจะลองเกลี่ยลงไปให้มันแบบ เนียนลงไปกับผิวนะซึมไวมากทุกคนในความกลิ่นก็กลิ่นดีนะ มีความหอมอ่อนๆนะคะทุกคนนี่เห็นไหมเขาให้ความเงา กับผิวของเรานะคะแล้วก็ให้ความแบบชุ่มชื่นด้วยนะคะดูผิวของเราให้ความชุ่มชื่นอยู่นะคะทุกคนส่วนสีเขียวที่แอนเลือกใช้ก็คือมันเป็นสูตรของ ผิวผสมเนาะแล้วก็ผิวแพ้ง่ายนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันดีกว่านะคะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ เบื้องต้นเนี่ยแอนก็ได้ลงสกินแคร์นะคะไปแล้วเนาะแล้วก็เหลือครีมกันแดดนะคะที่เราจะมาลงไปพร้อมๆกันนะคะทุกคนแอนเลือกใช้สูตรสีเขียวนะคะ Matte and Fresh นะ ก็เราจะมาดูผลต่างกันนะคะว่าเขาจะให้ความต่างไหมเพราะว่าเดี๋ยวจะทาให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะลงฝั่งนี้กันก่อนนะคะ เนื้อมีความนุ่มละมุนนะคะ จริงๆตัวนี้เนี่ยเขาไม่ได้ให้ความกันน้ำกันเหงื่อนะ เพราะว่า เขาไม่เหมาะกับการ ออกแบบ adventure นะ ถ้าเกิดใช้ชีวิตประจำวันนั่งออฟฟิศแบบสวยๆอย่างเงี้ยได้นะคะ แต่ถ้าออกไปทำงานกลางแจ้งอย่างเงี้ยแอนว่าน้องเขาจะให้ความแบบเยิ้มนิดนึง เพราะว่าเนื้อมันเป็นเนื้อแบบเนื้อเหลวมากอะ แล้วก็เป็นเนื้อที่แบบบางเบานะคะ เนี่ยค่ะทุกคน อันนี้คือฝั่งที่ ให้ดูใกล้ๆนะคะ อันนี้คือฝั่งที่ยังไม่ได้ใช้กันแดดนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้คือฝั่งที่เราใช้กันแดดแล้วนะเขาก็จะให้ความแบบเงานะคะ หน้าเงาขึ้นมานิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ลงให้ทั่วหน้ากันเลยนะจ๊ะ ส่วนกันแดดที่คอนั้นแอน <laughs> ลงไปแล้วนะ แดดประเทศไทยแรงนะคะ ทุกคนโบกลงไปเลยหนาๆก็ได้ ครีมกันแดด สังเกตดูได้ว่าหน้าแอนเขาจะแบบมีความเงานิดนึงนะ ดูสิ แบบเงาโกลสวยเหมือนกันนะคะ ทุกคน แล้วก็หน้ายังเด้งดึงเด้งดึงอยู่เลยนะคะ ส่วนสิวนั้นก็มีประปรายนะคะ ทุกคน ขั้นตอนต่อไปแอนจะมาลงเจ้าตัว ดีดีครีมแตงโมนะคะ ตัวนี้เลยของจุฬาเฮิร์บนะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ ทุกคน ส่วนครีมกันแดดนั้นแอนก็ว่าเขาน่าจะซึมแล้วแหละ นี่ มาค่ะ เมื่อก่อนซื้อแบบซองมาใช้นะคะ จุฬาเฮิร์บ ไปไปมาก็ไหนๆก็น่าจะใส่แมสแบบยาวๆแล้วคงไม่ได้มีโอกาสได้ใช้รองพื้นนะคะ ก็เลยซื้อแบบหลอดมาใช้นะคะ ทุกคน อันนี้ราคา 190 ไม่ 95 ก็ 199 อ่ะทุกคนมีขายในเซเว่นนะคะ นี่ทุกคนดูเขาจะแตกตัวเป็นน้ำแร่นะคะ เขาก็จะปรับผิวหน้าของเราให้สว่างกระจ่างใสขึ้นมานิดนึงนะคะ บางคนถามว่าใช้ดีดีครีมแตงโม มันจะไม่แบบว่า ไปกลืนพวกครีมอะไรที่เราทาลงไปเหรอ มันไม่แบบทำให้ครีมของเราละลายเหรออะไรอย่างเงี้ย ทุกคนเอาจริงๆไหม ครีมที่เราทาลงไปทุกตัวเว้ย มันก็จะไป mix กันอยู่ในหน้าเรานั่นแหละ ถึงมันจะละลายใช่ไหม มันก็ละลายอยู่บนหน้าเราอะทุกคน มันไม่ไปไหนนะคะ เราก็ต้องแบบทำการแบบคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ทุกคน เห็นไหม เขาให้ความสว่างขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวแอนจะ แต่งหน้าไปพร้อมๆทุกคนนะคะ หน้าแอนใสขึ้นมาไหม ดูดีขึ้นมานิดนึงนะ ดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นมานิดนึงนะคะ วันนี้เราจะใช้ครีมบัตรของเจ้า 3CE นะคะ คนนี้เลย นี่ อันนี้เขาก็จะให้ความแบบส้มๆนะ วันนี้เราจะแต่งตาไปในโทนแบบ โทนส้มไหมทุกคน ชอบใช้ครีมบัตรที่ใต้ตาด้วยนะ รู้สึกว่ามันจะ ทำให้ตาแอนแบบ เขาเรียกว่าอะไรคล้ำน้อยลงอะในแต่ละวันอะแต่ว่า <laughs> แอนไม่รู้ว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่านะ แต่แอนก็ทำไปเพื่อความสบายใจนะคะ ในส่วนของแป้งนะคะ เป็นของเจ้าลอล่าเมอร์เซเอคนนี้นะคะ ก็ยังใช้อยู่นะ ใช้ให้หมดแหละ เพราะเดี๋ยว ถ้าหมดอันนี้แล้วก็ จะซื้อเจ้าสีจันทร์มาใช้เหมือนเดิมละ จริงๆแป้งตัวนี้เขาคุมมันนะทุกคน อันนี้คือลงแค่ดีดีครีมแตงโมนะคะทุกคน แล้วก็ลงแป้งฝุ่นทับลงไปเลยนะ ไม่ได้มีความแบบว่าลงแบบ รองพื้น อะไรลงไปแต่อย่างใดนะคะ นี่ ส่วนรอยสิวนะ แอนจะไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์แบบว่า กลบนะคะ แอนจะปล่อยเขาไว้อย่างนี้ เรื่องสิวนั้นเป็นเรื่องของวัยรุ่นนะคะ <laughs> ใครยังมีสิวนะ ใครยังสิวขึ้นอยู่ คิดเสียว่าเราเป็นวัยรุ่นนะคะทุกคน ต่อไปเป็นคิ้วนะคะ ทุกคน แอนยังใช้ของ E2D อยู่นะ ก็ ปอกหายหมดแล้วนะคะ คิ้วมาแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาแต่งตามไปพร้อมๆกันนะคะ โอ้วันนี้ทำไมอากาศร้อนจังทุกคน ใครร้อนเหมือนเราบ้าง แอนจะไว้ผมยาวแล้วนะ ไม่รู้จะไว้ได้แค่ไหนนะคะ ทุกคน เพราะว่าปกติแล้วอะผมยาวทีไรนะ เราก็ วิ่งไปตัดผมตลอดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมา create look โทนนูดส้มกันนะคะ ว่าจะออกมาเป็นอย่างไรเนาะ มาเรามาเริ่มกันดีกว่าค่ะ ลองพื้นนะ ด้วยเจ้า สีแบบเบาๆก่อนนะทุกคน แล้วก็แอบมี glitter นิดนึงนะ จริงๆ ถ้าใครชอบแต่งสไตล์แบบ Make up no make up นะทุกคน สีนี้แอนว่ามันก็รอดนะ นี่ สีมันแบบให้ความสว่างนิดนึงนะคะ แล้วก็มี glitter เบาๆ เห็นไหม น่ารัก น่ารักจูตายนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะลงสี โอรสโอรสนิดนึงนะ นี่ แอนใช้ palette ของเจ้า ซูเปอร์มัมนะคะ อันนี้นะ นี่ ทุกคนได้แบบประมาณนี้นะ แอนจะใช้แค่2สีนี่แหละ2สีนี้ก็ปังแล้วเหอะ ดูสิแม่ โอ้โห มันวิ่งว่ามากเวอร์ ว้า โอ้โห ดู ทุกคนดู สวย สวย <laughs> ไม่มีใครชมก็ต้องชมตัวเองนะคะทุกคน ชมตัวเองวันละนิดจิตแจ่มใสนะคะ ทุกคนต้อง ชมตัวเองนะ หัดชมตัวเองเข้าไว้นะ นี่ ฮ่อฮ่อฮ่อ มันสวยจิมจิมเลยสีนี้นะคะทุกคน เหมาะกับการไปทุกที่ที่อยากไปอีกแล้วนะคะ วันนี้จริงๆแอนมีนัดกับคุณหมอนะคะ คุณหมอนัดไป follow up นะ เรื่อง หัวใจแหละ เพราะว่าแอนไป ทำการ จี้กระแสไฟฟ้าหัวใจมานะคะ ไปทำหัตถการกับคุณหมอมานะคะ แล้วก็ วันนี้เนี่ยจะไป follow up นะคะว่าเป็นยังไง ร้อนนะทุกคนไม่ไหวละ ขออนุญาต เก็บผม แป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาตเก็บผมแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราจะมากรีดอายไลเนอร์ อายไลเนอร์ของเราในวันนี้นะคะ เป็นไลท์ฟอร์ดนะ เหมือนเดิม อายไลเนอร์มาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาปัดมาสคาร่าด้วยเจ้า Maybelline คนนี้นะคะ ก็ยังใช้อยู่นะ ใช้เหมือนเดิม เพราะว่ามันยังไม่หมด ถ้าหมดก็คงซื้อ มาใช้เหมือนเดิมอ่ะทุกคน มาสคาร่าปกติแล้วอ่ะ เราไม่ค่อยเปลี่ยนแบบมาใช้แบรนด์อื่นเท่าไหร่นะคะ อันนี้มันก็ ราคาน่ารักนะคะ แล้วก็ใช้ดีด้วยนะ ส่วนวันนี้เราจะปัด มาสคาร่าแบบเบาๆนะ วันนี้วันหยุดนะทุกคน วันนี้วันหยุดนะคะ ขนตาล่างไม่ปัดละกัน เพราะอะไร เพราะไม่อยากปัด <laughs> มีความแต่งหน้าตามใจ ตามใจฉันนะคะ เก็บใต้ตานิดนึงนะ เมื่อคืนนอนน้อยอ่ะทุกคน เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่า เราอ่ะ มัวแต่ไปแบบ ตั้งหน้าตั้งตาโหลดเสียงเอฟเฟกต์อ่ะ เสียงเอฟเฟกต์มันเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวต้องแบบไปหาความรู้ในเรื่องของการแปลงไฟล์ด้วยนะคะทุกคน ใครมีเสียงเอฟเฟกต์แบบ เจ๋งๆ เสียงเอฟเฟกต์แบบฮิตๆนะ มา แบ่งให้แอนบ้างนะ แอนหาเสียงเอฟเฟกต์แบบ ถูกใจถูกใจยังได้ไม่ครบนะคะทุกคน ปัดแก้มกันด้วยเจ้าลอร่าเมอร์เซียนะคะทุกคน ให้ความวิ้งวับเงาๆกับใบหน้า รอยสิวนั้นมีประปราย เรื่องสิวเป็นเรื่องของวัยรุ่นนะคะ ฉะนั้นเนี่ย เราจงภูมิใจนะคะที่สิวขึ้น นั่นคือ เป็นสัญลักษณ์ ที่ทำให้รู้ว่าเรายัง เป็นวัยรุ่นอยู่นะคะทุกคนเนี่ยแก้มมาละเบาๆ บวกกับตานะคะทุกคนเห็นไหม น่ารักอ่ะน่ารัก <laughs> วันนี้ชมตัวเองไปกี่รอบแล้วเรามาทาลิปสติกกันดีกว่าทุกคน คือในมือตอนนี้มีลิปอยู่3ตัวนะ มีของ Estee นะ แล้วก็มีของ 3CE นะ แล้วก็มีของ Bobbi Brown นะ โอ้ ลองลงสีนี้ไปก่อนดีกว่า อ่ะหนึ่งรอบ สีสวยไหมทุกคน เหมาะกับสีตาเราไหมคะ มันเข้ากับสีตาเราไหมอ่ะ หรือว่ามันไม่ค่อยเหมาะ เรามา mix and match กันดีกว่าทุกคน <laughs> สีที่2นะ แอนจะใช้ของ Bobbi Brown นะคะ อันตัวนี้นะ เบอร์6นะ สี Natural Rose แทบๆลงไป เบาๆ มา สีมีความกำลังจะเข้ากับสีตาแล้วทุกคน ได้อยู่ไหมคะ อุ้ยสีตาวันนี้สวยอะวิงวับมาก ต่อไปนะคะ สีสุดท้ายนะ 3CE คนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองกัน ค่อยๆแทบลงไปแหละ ไม่ต้องปาดแบบปืดปาด นี่มีความส้มข้างใน เหลือบส้มข้างในเบาๆ สวยเลยทุกคน เข้ากันแบบ เป๊ะปัง เป๊ะปังอลังเวอร์ทุกคน เป็นไงคะ น้องสวยหรือยังทุกคน แต่เดี๋ยวแอนจะไปทำผมแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันนะจ๊ะ มาแล้วค่ะทุกคนไปทำผมมาแล้วนะคะ วันนี้หน้าม้าแตกนะ หน้าม้าไม่ให้ความร่วมมือนะคะ ทุกคนก็ใดๆก็ตามนะคะ หากถ้าใครลองเจ้ากันแดดของ L'Oreal ตัวนี้แล้วก็มาเมาท์มอยกันได้นะคะ ทุกคนจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้ก็ใช้แล้วชอบอีกแล้วนะคะ ทุกคนก็หากถ้าใครยังไม่ได้ลองนะ วิ่งไปลองได้นะคะ ที่เซเว่นเขามีขายนะคะ ก็วันนี้เนี่ยเป็นการแต่งหน้าแบบเบาๆ แต่งหน้าไปพบคุณหมอนะคะ ทุกคนอย่าลืมนะคะ ทุกคนดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ก็ ต้องไปแล้วนะคะ ต้องไปหาคุณหมอแล้วนะคะ ขออวดเสื้อนิดนึงได้ไหมอ่ะ วันนี้เราใส่เสื้อ The Knot นะคะ แล้วเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะทุกคน ด้านหลังเขาเป็นลายดอกไม้แบบนี้นะ นี่ แล้วก็เป็นโลโก้ The Knot ด้วยนะคะทุกคน น่ารักไหม น่ารักมากๆเลยนะทุกคน แต่ว่าเสื้อตัวนี้ได้มานานแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่เคย อวดให้ทุกคนดูนะคะ วันนี้มาอวดเสื้อด้วย เป็นคนขี้อวดอะ นิดนึงนิดนึงนะคะ มันสวยดี ใครเป็น FC ของ The Knot นะ ก็ไม่รู้ว่า ซีซั่นนี้จะยังมีอยู่หรือเปล่านะคะทุกคน โอเคค่ะ หากถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย